สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FD Channel คลิปนี้ผมจะพามาย้อนชมแอสซิสต์ทุกลูกทุกประตูของธีรธรบุญมาทันแอสซิสต์สูงสุดประจำฤดูกาล 2023-2024 จากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกัน ก่อนจะไปรับชมด้วยในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
3 ดอกติดต่อกันเลยครับตรงนี้ มุมนี้ของธีรทรเปลี่ยนตำแหน่งเข้ากลางโดนเลยครับโอ้โหเปิดเข้าหัวแล้วเป็นทางลอสลาดูบูย่าครับโอ้ย้ำคิดย้ำทำอยู่แบบนี้ไม่รอดครับชลบุรี
โอ้โหก็ยืนปักหลักล้อม <laughs> แบบไม่ให้ออกเลยครับฝั่งผู้เล่นของบุรีรัมย์ 4-5 คนครับเสาแรกตรงกลางแล้วก็เสาไกลมีหมดนะครับขอให้เปิดให้ลงหัวเท่านั้นเอง แล้วสูงๆใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับสุดท้ายเนี่ยบอลไปตกหัวใส่ลาซาน่าดูบยานะครับจังหวะเปิดของธีรทร ประตูที่3ของเขา ในไทยลีกในฤดูกาลนี้นะครับ เนี่ยครับโอ้โห คือในกรอบเขตโทษเนี่ย ทางยานิก โบเน่เองก็พยายามจะตามประกบตอนแรกนะครับแต่กลายว่าพอโดนฉีกหนีออกมาเนี่ย มีระยะห่างแบบนี้นี่เสร็จเลยนะครับ
ธีรทร ลองให้บัตรดูบุญญาแป๊โอ้โห 2-1 ครับตรงนี้เดี๋ยวดูว่าน่าจะไม่มีธงครับโอ้ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับโอ้โหเฉียบขาดจริงๆครับเจ้าครับ ธีรทร โอ้โหยังมีตัวสุดท้ายครับบอดินครับ บอดินที่ห้อยอยู่ครับโอ้โหตัวไกล แล้วยกมาดูแปดคมกริบเลยครับ
ลูกนี้ คือผมไม่มีเวลา
ลุ้นจังหวะนี้ก่อนครับเตะมุม เปิดไปเสาไกลได้โขกลงพื้นเอ้า 3-1 ไปเลยครับโอ้โหสุภชัยใจเด็ดครับ ก็ถือว่าแก้ตัวกับจังหวะที่เขาประกบดูโรซิมี่พลาดนะครับก่อนหน้านี้โอ้ลูกนี้หม่งดีจริงครับหม่งกดลงพื้นผ่านมือวัฒนชัยเข้าไปครับ
ไม่มีตัวประกบเลยครับจังหวะขึ้นเทคของสุภชัยครับ
ในฤดูกาลนี้ของสุภชัยใจเด็ดดูตรงนี้โอ้โห อนุศักดิ์เนี่ยไม่เห็นด้านหลังนะครับสุภชัยมาแล้วขึ้นได้สูงกว่ากันแล้วหม่งดีด้วยครับ
วันนี้ลงมามีส่วนพลาดทั้ง2ประตูเลยครับทางอนุศักดิ์ครับ จังหวะนี้เทคไม่ถึงบอลครับจังหวะ
โอ้โหมาเป็นแผง ธีรทรมาแล้วแล้วให้ธีรทรตามนัดธีรทรหักกลับมาลูกนี้ตกเรียบร้อยคราวนี้ไม่น่าล้ำอะไรแล้วครับโอ้โหถ้าดีใจขอว่ายน้ำสักหน่อยครับสุภชัยใจเด็ด 4-1 ครับคนนี้มาพายเรือให้ด้วยโอ้โห รัตนากรครับ
ปิดเกมเลย นี่ครับจังหวะธีรทรสอดมาไม่ล้ำหน้านะครับแล้ววิ่งมาเนี่ยตัวประกบไม่มีครับ ตัดหน้าทางนั้นของอนุกรนะครับหม่งเข้าไปทางสุภชัย ไม่ล้ำนะครับจังหวะนี้
คือวิ่งมานี่ก็ลายเดียวกับกองหลังพอดีนะครับจังหวะที่ออกบอลให้ของรามิลเชดาเยฟนะครับจังหวะนี้เอาย้อนไปอีกแล้วธีรทรซ้ายใส่ไหมใส่เอายิงตามน้ำแล้ว 1-0 ไปเลยครับแต่ว่าต้องดูว่าล้ำหน้าหรือเปล่าเทไปก่อนแล้วครับบุรีรัมย์ขึ้นนำตราด FC 1-0 จากดิออนคูสครับ
กว่าทำชิ่งกันนะครับเคลียร์กันไม่ขาดนะครับของตราดนะครับจังหวะยิงของธีรทรครับ
ถ้าแบบนี้ไม่ล้ำแน่นอนครับเขาน่าจะเคลียร์คืออาจจะมีผู้เล่นบุรีรัมย์ที่ยืนค้างอยู่คนหนึ่งนะครับที่ขยับลงมาช้าแต่ก็ไม่ได้มีส่วน
บิโซลี่คืนกลับมาธีราทรมาบิโซลี่เสียหลักไปหน่อยกลับตัวยิงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห6-1หมุนตัวยิงลูกนี้ก็เข้าไปอีกแล้วครับ
โอ้นี่จังหวะนี้อีกทีครับบิโซลี่บังเอาไว้ไหลย้อนคืนมาให้ธีรทรแล้วเบิ้ลกลับคืนมาครับพลิกตัวตวัดยิงโอ้โห เหนือชั้นจริงๆครับ หลอกด้วยสายตานะครับธีรทรแล้วก็แทงไป ดูครับจังหวะนี้ดึงจังหวะเข้าซ้ายโอ้โหฉลับนิดนึงเลยครับ
คือเตะทิ้งเตะขว้างไปก่อนเลยธีรทรอีกทีหนึ่งเปิดเข้ามาลูกนี้ดูบุย่าเอาครับไล่มา 3-4 ในนาทีที่ 98 โอ้โห
ที่บางกอก FC บ้างนะครับถูกไล่ตามลดช่องว่างเหลือประตูเดียวจังหวะเปิดเข้ามาแล้วสอดเข้ามายิงครับของลอสนาดุมบูย่า
ธีรทรเปิดขึ้นมาบอลอ้าวมาแล้วครับ 2-2 โอ้โหคนเดิมครับกินแม่บิโซลี่
แล้วบ่งเข้าหัวอีกแล้วนะครับ โอ้โหนี่ทีเด็ดจริงๆครับบุรีรัมย์กลับมาได้เร็ว โอ้โหดูครับจังหวะเปิดของธีรทร แล้วมาอย่างไงครับโอ้โหหนีตัวประกบมาได้ครับไม่มีใครตามครับตรงนั้น ตอนแรกอยู่กันเป็นกลุ่มนะครับแล้ว วิ่งฉีกหนีมาเนี่ยตัวตามไม่มีครับ
บุรีรัมย์จะได้บุกขึ้นมาครับธีรทร ไหลเข้ามาที่บิโซลี่ได้ยิงลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยครับ2-1ครับบิโซลี่
โอ้โหสะบัดข้อเท้านิดเดียวครับบอลพุ่งเสียบไปเลยครับ
ที่ธีรทรจ่ายให้กับบิโซลี่แล้วบิโซลี่ได้ตั้งป้อมยิงเลยครับ โอ้พุ่งขนาดไหนก็ไม่ทันแล้วของบุญเกียรติ เดี๋ยวดูมุมนี้แบบชัดๆเลยครับยิงแหวกตรงนี้แล้วไปเข้าเสาอีกเสาหนึ่งเลย
ธีรทรเปิดมาบอลแล้ว เข้าประตูไปครับโอ้โห นี่ครับลูกสูตรของบุรีรัมย์ครับพวกเขาทำได้บ่อยครั้งครับโกรันเขาสดเลยครับ
ธีรทรเปิดมาแล้วได้สะบัดเสาแรกเลยครับ ดูจังหวะที่ฉีกมาครับย้อนมาหม่ง
เล่นสั้นครับเปลี่ยนจุดมาให้ธีรทรเหมือนเดิมหยอดไปเสา2ขึ้นบอลตรงนี้เอาปัดไม่พ้นครับ 1-0 โอ้ขึ้นนำเร็วเลยครับจากเจฟสันทาบิดาส
เนี่ยครับการ เริ่มจากการโจมตีกลางอากาศนะครับของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็ธีรทรเปิดเข้ามานะครับ โอ้ได้มงกด รุ้นแชมป์ต่อเนื่องนะครับดูธีรทร ไม่ล้ำหน้านะครับจังหวะเปิดโอ้โหบอลจุดตกตรงนั้นเนี่ย คราวนี้ทรงวุฒิ พยายามจะถอยมาแต่ไม่ถึงแล้วนะครับข้างหลังมี
เปิดเข้ามาได้บอลตรงนี้เอ้า1-1เลยครับโอ้โห
โอ้
กลายเป็นกิเมบิโซลี่นะครับตามทางฝั่งของบุรีรัมย์กลับเข้าสู่เกม
เนี่ยครับโอ้โหต้องรอทีเด็ดจากลูก set play โดยทีละ3ลูกแล้วครับดูธีรทร โอ้โหดูครับ เปิดจุดตรงนั้นเนี่ยมันจุดตกแล้วหนีตัวประกบมามงแบบเน่งๆเลยนะครับ
เปิดโดยธีรทรครับโยนมาแล้วได้มงอีกแล้วลูกนี้เอาแล้วครับตุงตาข่ายครับเกียเม่บิโซลี่ครับแก้ตัวได้สำเร็จครับลูกมงของเขา คราวนี้นี่เบียดเสาสอง
ธีรทรเปิดเข้าไปแล้วก็หม่งลูกนี้โอ้โหหม่งไกลด้วยนะครับ บอลนั้นพุ่งเข้าประตูไปเลยครับ ปัดไม่ถึงครับ
เคยมีชื่อกับทีมชาติชุดใหญ่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้โอกาสลงเล่น ได้เปิดมาถึงดิออนคูพักอกแต่งเข้าขวาแป 1-0 เลยครับโอ้โห เอาจนได้ครับบุรีรัมย์
ง่ายๆเลยครับจังหวะนี้ ใช้เวลา 12 นาทีโดยประมาณนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับขึ้นนำขอนแก่นไปแล้ว1-0 จุดเริ่มต้นนี้มาจากอีกฝ้ากหนึ่งในทางซ้ายสุภชัยครับให้ธีรทรโอ้ย
โอ้โหจากกริด
คือจากกริดเนี่ยแบ็กซ้ายบีบเข้าไปช่วยด้านในครับแล้วมาเจอหลอกอีกทีนึงอีกครับโอ้โหครบเครื่องเลยครับ
ครับ โอ้โห บางทีก็งานเยอะไปครับ
คืนกลับไปที่ธีรทร ธีรทรแทงมาช่องนี้สุภชัย สุภชัยสุภชัยยิงยัดเลยโอ้แล้วก็
โอ้
2-0 ไปเลยครับ
โห
ประตูที่ 19 ในฤดูกาลนี้ของสุภชัยใจเด็ดครับ
แล้วมาในนาที 19 ด้วยครับโอ้โหสุชัยมุมแคบอัดด้วยซ้ายตรงนี้เนี่ยหายวาบเลยครับ2-0นะบุรีรัมย์ขึ้นนำห่าง ดูครับปั๊มบอลตรงนี้ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับศศลักษณ์ตามไปเล่นต่อจากที่เขาปั๊มมาเองครับแล้วให้มาคริสปิม ไปถึงธีรทรแล้วสุภชัย ไม่ล้ำอะครับดูครับบอลของธีรทรให้สุภชัยตัวตัวกับศักดิ์สิทธิ์แล้วอัดซ้ายโอ้โหเช็ดเสาเข้าไป ยิงลูกนี้ไม่ง่ายเลยครับเพราะต้องผ่านทั้งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จิรวัฒน์วังทพ
และทั้งหมดนี้ก็คือแอสซิสต์ทุกลูกทุกประตูของธีรธรบุญมาทัน เจ้าของรางวัลแอสซิสต์สูงสุดประจำฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นี้นะครับผม เพื่อนๆชอบลูกจ่ายลูกไหนของโกอุ้มก็พิมพ์มาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ